สวัสดีค่ะยิ พี่
ยังจะหนีอีกนานไหม
มาได้ไงอ่ะ
สบายดีใช่ไหม
ที่รักใครอ่ะ
หายไปขนาดเนี้ย ไม่คิดจะติดต่อกันมาบ้างเลยเหรอ
พี่เชอริลิน
อยู่แบบคุณหนูไม่ชอบหนีมากับผู้ชายจนๆแบบนี้อีกทำไม
พี่ พวกเราสองคนน่ะก็ไม่ได้ลำบากอะไรเลยนะแล้วพ่อกับแม่ล่ะ
ท่านก็ไม่ได้ว่าอะไรแล้วแหละ
ฮะ
แกสองคนคิดว่าจะหนีจากสายตาพวกท่านไปได้เหรอแกอยู่ที่นี่อ่ะพวกท่านเป็นคนบอกฉันเองแหละ
พี่รอแป๊บนะครับเดี๋ยวผมไปทำอาหารให้กิน
กิจการที่นี่เป็นยังไงบ้าง
อืมก็โอเคนะคะพี่
งั้นต่อไปอ่ะโต๊ะนั้นฉันจองนะ
ค่ะ
ให้พนักงานบริษัทอ่ะมากินที่เนี่ยทุกวันส่วนค่าอาหารอ่ะก็มาเบิกที่บริษัทได้เลยนะ
ได้ครับ
ขอบคุณมากเลยนะคะพี่เชอริลิน
ฟังไม่รู้เรื่องเหรอฉันบอกแล้วไงว่าไม่เอาผัก
เฮ้ยน้องมานี่หน่อยดิ
มีอะไรให้ช่วยครับเสี่ยตะ
ฉันบอกกี่ครั้งแล้วว่าไม่ใส่ผัก
พอดีวันนี้คนที่ร้านเยอะเชฟน่าจะลืมขอโทษจริงๆนะครับ
ฉันไม่รู้หรอกนะว่าคนร้านแกจะเยอะไม่เยอะแต่อาหารเสียตาต้องไม่มีผัก
งั้นเดี๋ยวผมให้เชฟไปทำมาให้ใหม่นะครับ
เดี๋ยวก่อน
ครับเสี่ย
ไปเรียกมาหาฉันสิ
เออคือเขายุ่งอยู่อะครับ
เฮ้ยเอ็งฟังไม่รู้เรื่องเหรอวะ ไปเรียกมันมา
เสี่ยตาคะ
เฮ้ยเย็นก่อน
ครับเสีย
วันนี้อาหารถูกปากหรือเปล่าคะ
ไม่ต้องพูดรีบไปทำให้เขาใหม่เร็ว
ค่ะ
หยุดฉันสั่งให้แกไปเหรอ ช่วยดื่มเป็นเพื่อนผมหน่อยสิ
เออเสี่ยตาครับปกติเขาไม่ดื่มนะครับ
ฉันให้นายพูดหรือยัง
งั้นเอาอย่างนี้ไหมคะเดี๋ยวฉันช่วยดื่มให้ค่ะ หมดแก้วนี้นะคะ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวฉันช่วยเธอดื่มเอง
เฮ้ยอย่าเสือกดิ
มันจะเกินไปแล้วนะคะเชิญออกจากร้านไปเลยค่ะ
จะให้ฉันออกไปงั้นเหรอ
เฮ้ยอยากไม่เรื่องหรือไงวะ วันนี้แกซวยแน่
เฮ้ยอย่ามามีเรื่องแถวนี้
กล้าดียังไงมายุ่งเรื่องของฉัน คนสวย คอแห้งนะสิท่า
นั่นสิครับเสี่ย
อยากมาดื่มแทนไหมล่ะ
กล้าดียังไง แกรู้ไหมว่าเขาเป็นใคร
ไหน ไอ้ตัวไหนกล้าทำร้ายคุณหนู
ฮะ คุณหนู หรือว่าคุณหนูเชอริลิน เออ คุณก็มาร้านนี้เหมือนกันเหรอครับ
พี่
ฮะ น้องสาว ขอโทษครับ ขอโทษครับ
คนที่คุณควรขอโทษอ่ะไม่ใช่ฉัน
ผมผิดไปแล้วครับ ผมไม่รู้ว่านี่คือน้องของคุณหนู
พวกนายสองคนอะออกไปจากร้านฉัน แล้วอย่ามาให้เห็นหน้าอีก
ครับ ได้ครับ
หยุด ฉันสั่งให้นายไปแล้ว ใส่หัวไปซะ
ครับครับคุณหนู
ทุกคนอย่าลืมกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่ง ติ๊ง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 ด้วยนะคะ